เราได้ยินกันบ่อยๆอะนะว่าเงินไม่ได้งอกมาจากต้นไม้ แต่พอหันไปดูสิ่งที่ธนาคารกลางทำกันอย่างการปั๊มเงินดอลลาร์เข้าระบบเยอะมากๆเนี่ยมันก็อดคิดไม่ได้
อืม จริงเลย และบิตคอยน์ก็เข้ามาเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามเลยนะ ด้วยแนวคิดที่ว่าจำกัดไว้แค่ 21 ล้านเหรียญเป๊ก
ใช่ คือห้ามใครพิมพ์เพิ่มเด็ดขาด แต่ก็นั่นแหละพอบิตคอยน์เริ่มเป็นที่รู้จักก็มีเหรียญอื่นๆ ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ทั้ง Bitcoin Cash Litecoin Ethereum
เยอะแยะไปหมด แล้วแต่ละเจ้าก็บอกว่าตัวเองดีกว่า เร็วกว่า แก้ข้อด้อยบิตคอยน์ได้หมด แบบมันเหมือนการเล่นแร่แปรธาตุยุคใหม่เลยอะว่าไหมที่พยายามสร้างอะไรที่ดีกว่าทองคำ
นั่นสิ ทั้งๆที่โค้ดบิตคอยน์มันก็เปิดเผย ใครๆก็เอาไปดูเอาไปใช้ได้ ทำไมถึงไม่มีใครสร้าง Bitcoin killer ที่มาแทนที่ได้จริงๆสักทีล่ะ
คือความพยายามสร้างเหรียญใหม่โดยเน้นแค่ว่าเร็วกว่า ขยายได้ดีกว่า หรือยืดหยุ่นกว่าเนี่ย มันมักจะมองข้ามหัวใจสำคัญไป
หัวใจสำคัญหมายถึงอะไร
ก็คือกฎเกณฑ์ที่มันไม่เปลี่ยนง่ายๆน่ะ ความน่าเชื่อถือว่ากฎ 21 ล้านเหรียญเนี่ย มันจะอยู่แบบนี้จริง ๆ ไม่ใช่ว่าใครอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือการก๊อปโค้ดอ่ะมันเรื่องหนึ่ง แต่การสร้างเงินที่คนเชื่อถือได้จริง ๆ มันอีกเรื่องหนึ่งเลย คุณค่ามันไม่ได้มาจากโค้ดอย่างเดียว
ถูกต้องคุณค่ามันค่อยๆ เกิดขึ้นเองตามเวลา จากสิ่งที่เรียกว่า คุณสมบัติที่เกิดขึ้นเอง หรือ emergent properties
คุณสมบัติที่เกิดขึ้นเองแบบไหนบ้าง แล้วทำไมมันสร้างซ้ำยากจัง
หลักๆ ก็คือการกระจายศูนย์ decentralization ที่ไม่มีใครคุมได้เบ็ดเสร็จ กับการต้านทานการเซ็นเซอร์ censorship resistance คือใครๆ ก็ทำธุรกรรมได้ ไม่มีใครมาห้ามได้ง่ายๆ
อืมอืม
คุณสมบัติพวกนี้มันไม่ได้สร้างได้ในวันเดียว ต้องใช้เวลาใช้เครือข่ายที่ใหญ่พอ มีคนใช้เยอะพอมันถึงจะเกิดขึ้นมาได้จริง
เหมือนสร้างเมืองสินะ ไม่ใช่แค่มีแบบแปลน ต้องมีคน มีกิจกรรม มีเศรษฐกิจจริง
ใช่ ประมาณนั้นเลย และคุณสมบัติพวกนี้นี่แหละ ที่มันไปค้ำประกันความน่าเชื่อถือของกฎ 21 ล้านเหรียญ
ๆ อ๋อ เพราะพอมันกระจายศูนย์มากๆ การจะไปเปลี่ยนกฎพื้นฐานมันก็ยากมากๆ ใช่ไหม
ถูกต้อง มันทำให้คนเชื่อมั่นว่าบิตคอยน์จะยังคงหายากจริง ๆ นี่เลยเป็นเหตุผลที่คนมองว่ามันเป็นสินทรัพย์รักษามูลค่าได้
แล้วพอคนเชื่อมูลค่ามันก็สูงขึ้น
ใช่ พอมูลค่าสูงก็ดึงดูดคนเข้ามาใช้ มาขุด มาลงทุนมากขึ้น
เครือข่ายก็ยิ่งใหญ่ขึ้น ปลอดภัยขึ้น กระจายศูนย์มากขึ้น
แม่นเลย มันกลายเป็นวงจรป้อนกลับเชิงบวก positive feedback loop ยิ่งคนเชื่อมั่น มูลค่ายิ่งเพิ่ม เครือข่ายยิ่งแกร่ง ความน่าเชื่อถือของกฎก็ยิ่งสูงตามไปอีก วนไปแบบนี้
มันเลยทิ้งห่างเหรียญอื่น ๆ ไปเรื่อย ๆ สินะ แล้วในทางเศรษฐศาสตร์ล่ะ ทำไมตลาดมันดูเหมือนจะเทไปทางผู้ชนะแค่รายเดียว ทำไมเราไม่ใช้คริปโตหลาย ๆ ตัวเท่า ๆ กันไปเลย
ก็โดยธรรมชาติของเงินนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสภาพคล่อง การที่ทุกคนยอมรับและใช้กันอย่างแพร่หลาย การมีเงินหลายสกุลมาก ๆ ที่ทำหน้าที่คล้ายกัน มันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
จริงด้วย เหมือนเราคงไม่อยากพกเงินบาท เงินดอลลาร์ เงินยูโรไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในไทย
ประมาณนั้นแหละ การเลือกใช้เหรียญทางเลือกอื่น ก็เหมือนเราเลือกไปอยู่ในเครือข่ายที่เล็กกว่า สภาพคล่องน้อยกว่า ความปลอดภัยอาจจะน้อยกว่าด้วย คนที่เลือกบิตคอยน์ก็คือเดิมพันว่าเครือข่ายนี้แหละ จะใหญ่ที่สุด มีสภาพคล่องมากที่สุดในระยะยาว
แสดงว่ากุญแจสำคัญจริง ๆ ก็คือความน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะความน่าเชื่อถือในนโยบายการเงิน หรือกฎ 21 ล้านเหรียญที่เหรียญอื่นยังทำไม่ได้เท่า
ใช่เลย ความขาดแคลนของบิตคอยน์มันน่าเชื่อถือ credible scarcity เพราะมันถูกค้ำด้วยการกระจายศูนย์ การต้านทานเซ็นเซอร์ที่สร้างสมมายาวนาน ไม่ใช่แค่ประกาศว่าจะจำกัด แต่ต้องทำให้คนเชื่อได้จริง ๆ ว่ามันจะจำกัดแบบนั้นตลอดไป
โอ้ นึกถึงแนวคิดหนึ่งเลย ของนัสซิมทาเลบ เรื่องกฎของเสียงข้างน้อย ที่ว่ากลุ่มคนส่วนน้อยที่เข้มงวดมาก ๆ สามารถกำหนดทิศทางให้คนส่วนใหญ่ได้เลย
ใช่ใช่เอามาอธิบายเรื่องนี้ได้ดีเลย ในโลกคริปโตก็มีกลุ่มที่เรียกว่า Bitcoin Maximalist ที่เชื่อมั่นใน Bitcoin อย่างเดียว ไม่ยอมรับเหรียญอื่นเป็นเงินจริง
ความไม่ยืดหยุ่นของคนกลุ่มนี้
ๆ ถูกต้องมันมีอิทธิพลทำให้ถึงแม้คนส่วนใหญ่จะเปิดรับเหรียญอื่นด้วย แต่ Bitcoin ก็ยังคงเป็นมาตรฐานหลักเป็นจุดอ้างอิงอยู่ดี เพราะกลุ่ม Maximalist เนี่ยยืนกรานจะใช้แต่ Bitcoin เท่านั้น
สรุปได้ว่าความพิเศษของ บิตคอยน์ มันไม่ได้อยู่ที่โค้ดหรือฟีเจอร์ล้ำๆอย่างเดียว แต่มันคือการรวมกันของคุณสมบัติที่เกิดขึ้นเอง อย่างการกระจายศูนย์ การต้านทานเซ็นเซอร์ บวกกับผลของเครือข่ายที่มันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ จนเกิดเป็นความน่าเชื่อถือในความขาดแคลนที่แท้จริง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันลอกเลียนแบบกันไม่ได้ง่าย ๆ เลย
เหมือนที่เอริก สมิธเคยพูดไว้ไหมเกี่ยวกับคุณค่าในโลกดิจิตอล
ทำนองนั้นแหละ ว่าในโลกที่ทุกอย่างก๊อปปี้ได้ง่าย อะไรที่ทำซ้ำได้ง่ายจริงๆเนี่ยมีค่ามหาศาล การก๊อปโค้ดบิตคอยน์เนี่ยใครก็ทำได้ แต่การจะก๊อปเครือข่าย ผู้คน ความไว้วางใจประวัติศาสตร์ที่มันสั่งสมมา โอ้โห คนละเรื่อง
น่าคิดมากเลย งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดแล้วกันนะ ว่าในเมื่อการสร้างคุณสมบัติแบบบิตคอยน์ทั้งการกระจายศูนย์ความน่าเชื่อถือมันยากเย็นขนาดนี้ และดูเหมือนจะมีผู้ชนะที่ค่อนข้างชัดเจนไปแล้วหนึ่งราย
อืม
สิ่งนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับมูลค่าในโลกดิจิตอลระยะยาว แล้วมันยังพอจะมีทางไหมที่จะมีสินทรัพย์ดิจิตอลที่ขาดแคลนอย่างน่าเชื่อถือตัวใหม่ เกิดขึ้นมาท้าทายบิตคอยน์ได้อีกในอนาคต